ครับ วันนี้มาเปลี่ยนยางนะครับ สั่งยางมาจาก Shopee นะครับของ Yokohama นะครับ265 65 R17 นะครับเป็นยาง AT G94 นะครับ มาให้ร้านคอกพิทเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าราคาถูกกว่า ท้องตลาดเยอะไหม เป็นยางปี 2019 นะครับผมก็ยังไม่ได้แกะเช็คดู 2019 ยางใหม่ นะครับ ผมว่าน่าสนใจเหมือนกัน สำหรับโปรนี้ เปลี่ยนถอดใส่ล้อถ่วง ล้อคู่หน้าแล้วก็ตั้งศูนย์ เปลี่ยนแล้วนะครับเดิมใช้ของกู๊ดเยียนะครับ กู๊ดเยียนี่ รู้สึกว่าจะผลิตปี 2017 นะพอเปลี่ยนมาเป็น Yokohama นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่ 35 ปี 2019 นะครับ แล้วก็ Make in Thailand เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นไหม Make in Thailand นะฮะ โอเคเลยนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ครับ หลังจากที่ได้ไปเปลี่ยนยางที่สั่งจากออนไลน์นะครับยางเส้นเก่าผมใช้กู๊ดเยียเนาะ กู๊ดเยีย นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 8 ของปี 2017 ละ นะครับ กู๊ดเยียนี่ผมก็ผลิตไทยนะครับ รุ่นนั้นตอนที่เปลี่ยนยางเส้นนี้เนาะ ยังไม่ได้ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตในร้านค้าออนไลน์นะผมก็เปลี่ยนร้านใน ทั่วไปฮะไม่ใช่ทั่วไปร้านที่ สีเหลืองอะปีควิดคอกพิทอะไรเงี้ยไปถามมาเนี่ยตัวนี้ได้โปรโมชั่นมา4เส้นนะผมว่าพอมาดูนะวันนี้แพงเลย รู้สึกว่าจะ ช่วงนั้นลดราคา4 4 16ประมาณเส้นละ 4,200 กว่า 4,250 นะมัน 18,000 กว่านะ แต่ยางที่ผมเปลี่ยนมาฮะ อันนี้ใช้มาก็ ตอนนี้เลขมาอยู่ 170,000 170,000ก็เฉลี่ย8 2 16 80,000 กว่าโลนะ 85,000 โลประมาณนั้นเนี่ยดอกยางไปหมดละ ไปหมดละ เป็นเบอร์ 265 65R17 นะครับ เนาะเป็น ยาง 112H นี่ก็จะแบบยางของ SUV ครับ วิ่งทางเรียบนะมันเป็น SUV วิ่งทางเรียบ ใหม่ๆเงียบดีครับพอเริ่มดอกหมดแล้วเริ่มมีเสียงแล้วก็ ยาง 12H นี่ถ้าไปดูข้อมูลมันจะบอกว่า ขี่แล้ววิ่งได้เร็ว นะแต่ที่ผมเปลี่ยนมานะครับผมเปลี่ยนเป็น Yokohama นะสั่ง ออนไลน์เลยนะครับ ร้านรีวิวดีเชื่อถือได้ครับ สัปดาห์ที่35นะครับปี 2019 ที่ได้มา แล้วก็ ผลิตในไทยนะครับไม่ได้ยางนำเข้าจากอินโดจากมาเลย เป็น 26565R17 เบอร์เดียวกันนะครับ 112S นะครับอันนี้ เป็นยาง AT นะครับ AT G94 ยาง AT G94 เนี่ยผมไปดูในรีวิวนะครับ เขาก็ว่าใช้ดีนะมันเงียบแล้วมันเป็น AT ที่เขาใส่รถ คู่ตัวรถออกมาจากโรงงาน ของค่ายโตโยต้าเนาะ ฟอร์จูเนอร์กับ รีโวเลโคนี่หรือเปล่าผม ใครรู้ช่วยบอกทีนะแต่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ คือยางดอกยางมันจะ สูง ลึกนะครับแต่มันไม่ใหญ่มากมันก็ ไม่ใช่ยาง AT แบบ 4 wheel จริงๆอ่ะ อันนี้มาใส่วิ่งบนถนนเรียบได้ด้วยเป็น กึ่งๆ HTAT นะว่านะ ถ้า AT จริงๆรู้สึกจะเป็นเบอร์ G0 ไอ G015 ป่ะ นั่นดอกใหญ่มากของโยโกนะ ผมว่าโอเคเลยอ่ะได้ผลิตไทยแล้วก็สัปดาห์เดียวกันทั้งหมด นะครับสัปดาห์ที่35ปี2019ครับ Yokohama ผมได้มาครับ ในราคา รวมเขารวมส่งมาแล้ว 13,390 หรือเปล่า99ประมาณนี้ 13,000 แล้วผมก็ไปให้ร้านถอดใส่เมื่อวานเนี่ย นะครับ ร้านถอดใส่เมื่อวาน เขาคิดค่าถอดใส่เส้นละ100 4 ล้อก็400ถ่วง อันนี้ก็ สัปดาห์ที่35ปี19ถ่วงล้อคู่หน้า ล้อละ100ครับถ่วงล้อละ100ผมถ่วงเฉพาะคู่หน้าก็เป็นเท่าไหร่400บวก200เป็น600นะครับแล้วตั้งศูนย์ อีก300เป็น900บวกค่าเป็น900นะ รวมแล้วอันนี้ก็ สัปดาห์35ปี2019กัน รวมค่าเปลี่ยนตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ900ค่าถอดเข้าเนาะเราทำเองไม่ได้ก็ต้องไปร้านยางฮะแล้วเป็นลมไนโตรเจนนะผม ไปเปลี่ยนที่ ร้าน สีเหลือง ไม่เยอะไม่มีสปอนเซอร์ไม่พูด ก็บริการก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนี่รับประกัน7วันนะเพราะเราเอายางของเราไปเองเราก็เปลี่ยนให้ ก็เบ็ดเสร็จบวก900กับบวกค่ายางก็ประมาณ 14,200 ประมาณนี้ ซึ่งผมไปดู ตามร้านยางทั่วไปตามร้านยาง ทั่วไปนี่คือหมายถึงร้านยาง ทั่วๆไปเลยนะครับที่ดูดีมีมาตรฐาน ในพื้นที่หน่อยก็ ยางรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่รวมค่าเปลี่ยนแล้ว 15,500 นี่ถูกสุด 16,600 ก็ถูกกว่า 2,000 กับ 1,500 2,000 นี่ถือว่าเยอะนะแต่ร้านที่เป็นพวกบีควิดคอกพิท แล้วก็อะไรสีเขียวๆไทยพัดอะไรพวกนี้ สูงกว่านี้เยอะ ครับ ผมว่าประสบการณ์ ครั้งนี้ก็โอเคแหละได้สั่งมาเราเน้นย้ำมาก่อนสั่งนะครับผมบอกเลยเน้นย้ำกับร้านเลยว่าขอดูรูปยางหน่อยยางสัปดาห์ที่เท่าไหร่ปีอะไร นะแล้วส่งกี่วันถึงส่งแบบไหน เขาแถมจุ๊บให้มันด้วยนะฮะจุ๊บมา600กว่าบาทนะ ก็คือเปลี่ยนแค่ถอดใส่อย่างเดียว ผมว่าเดี๋ยวนี้ซื้อออนไลน์ผมว่าเชื่อถือได้นะเราซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ก็พอจะเป็นประสบการณ์ให้ เพื่อนหรือเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ว่าซื้อยางเนี่ย โอเคนะแต่เลือกยางร้านที่เขาเป็นร้านแนะนำหรือรีวิวดีๆเนี่ย แล้วก็ แชทไปสอบถามร้านก่อนแล้วหาข้อมูลจากเว็บข้างนอกก่อนว่าร้านเนี่ยเพราะว่าร้านใหญ่จริงๆนะฮะนี่ผมสั่งร้านส่วนใหญ่มันอยู่ชลบุรีนะฮะที่ผมสั่งเนี่ยแล้วผมไปดู ประวัติร้านแล้วเราไปเสิร์ชดูข้างนอกเขามี Facebook Fanpage มี LINE มีอะไรคือเขาขายจริงจังนะครับแล้วก็เข้ามาในขายใน แอปออนไลน์ที่ทุกคนรู้จักด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee JD Central พวกเนี้ยเขาก็เข้ามาแต่เขาขายเว็บข้างนอกด้วยต่างหาก ขายใน Facebook ด้วยต่างหากมีหน้าร้านนะครับผมก็เลยเชื่อใจมั่นใจแล้วมันเก็บตังค์ปลายทางอะ มีแบบเก็บตังค์มาทางมีแบบผ่อนชำระ10 เดือนก็เลือกดูเอา โอเคครับก็พอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับว่า ตัว ซื้อยางออนไลน์ถูกกว่าร้านแล้วไปให้เปลี่ยนแต่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยไปหาร้านแถว พื้นที่แล้วสืบราคาก่อนนะครับว่ารุ่นที่เราจะเอาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ต่างกันเยอะไหมถ้าต่างกัน 300-400 ผมว่าเปลี่ยนในพื้นที่ไปดีกว่าก็ได้ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงนะฮะแต่ถ้าเกิดมันถูกกว่า 2,000 กว่า 3,000 เนี่ยผมว่าเสียลองดูสอบถามร้านในพื้นที่เสร็จแล้วก็ถามร้านในพื้นที่ด้วยถ้าผมเอายางเปล่ามา เปลี่ยนเนี่ยเสียค่าเปลี่ยนเท่าไหร่ก็ได้ รู้ต้นทุนที่แท้จริง แล้วก็ได้ตัดสินใจได้ง่ายฮะ เงียบดีครับเขามีคนรีวิวอยู่ยางนี้เงียบเงียบดีแต่ปี2ปีไปแล้วไม่แน่ใจฮะ แต่ ก็เขาว่ายี่ห้อนี้โอเคเนาะ ติดทูตัวรถวันนี้มีเพียงเท่านี้เนาะไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม